กินคนเดียวนี่นะ
พอแล้วมั้งพอแล้วเหรอ
ไม่รู้สิจะเอาห้าขีดก็ครึ่งโลอ่ะ
กินส้มตำ แม่คิดว่าถึงยัง
ยัง
ห้าขีดไหม
อืม
แต่มันจะเยอะไปกินทั้งวันเลยนะ
พอแล้วแค่นี้
ของของอาม่าชะ
กินคนเดียว
ทำเสร็จยัง
เดี๋ยวซื้อไปแกะแกะไว้เดี๋ยวเผื่ออยากผัดอยากต้ม ฉันว่ามันสดดี
แดดมาแล้ว